ก็ถามตรงตรงเธอนั้นเป็นอะไรจะไปที่ไหนเธอก็ไม่ให้ไปก็หึงสั่งงั้นยังก็ฉันนั้นรอเป็นซุปเปอร์สตาร์ ถ้าทำอะไร จะมีอาการ เกิดเรื่องทุกครั้งมันก็ทำให้ฉันสั่นเป็นลูกแมว ใช่ว่าฉันนั้นจะกลัวอะไร ก็มันรักมันก็เลยเกรงใจอย่างนี้ไม่ใช่เธอแล้วไม่เคยจะยอมใครแต่ขอได้ไหมใหญ่ใหญ่ใหญ่ อย่ามาเยอะชักอารมณ์ไม่ค่อยดีเป็นอย่างเงี้ยสักทุกทีก็เกินไป จะไม่รักจะไม่ทนแล้วเป็นไงก็ให้มันน้อยนะน้อยนะน้อยน้อยนะน้อยนะน้อยน้อย จะทำอะไร จะมีอาการ เกิดเรื่องทุกครั้ง ฉันเป็นลูกแมว ใช่ว่าฉันนั้นจะกลัวอะไร ก็มันรักมันก็เลยเกรงใจอย่างนี้ไม่ใช่เธอแล้วไม่เคยจะยอมใครแต่ขอได้ไหมใหญ่ใหญ่ใหญ่อย่ามาเยอะชักอารมณ์ไม่ค่อยดีเป็นอย่างนี้ซะทุกทีก็เกินไป ถ้าไม่รักถ้าไม่ทนแล้วเป็นไงก็ให้มันน้อยนะน้อยนะน้อยน้อยนะน้อยนะน้อยน้อย เสียงให้เล็งนิ้วเหล็กหน่อยเลย ใช่ว่าฉันนั้นจะกลัวอะไร ก็มันรักมันก็เลยเกรงใจอย่างนี้ไม่ใช่เธอแล้วไม่เคยจะยอมใครแต่ขอได้ไหมใหญ่ใหญ่ใหญ่อย่ามาเยอะชักอารมณ์ไม่ค่อยดีเป็นอย่างนี้สักทุกทีก็เกิน ไป ถ้าไม่รักถ้าไม่ทนแล้วเป็นไงก็ให้มันน้อยนะน้อยนะน้อยน้อยอย่ามาเยอะชักอารมณ์ไม่ค่อยดีเป็นอย่างเงี้ยสักทุกทีก็เกินไป ถ้าไม่รักถ้าไม่ทนแล้วเป็นไงก็ให้มัน น้อยน้อยนั่นน้อยนั่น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 น้อยน้อยนั่นน้อย น้อยนั่นน้อยนั่นน้อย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  ช่วง cover แล้วนะจ๊ะ เพลงนี้นะครับเป็นเพลงของพี่ป้าง นครินทร์เก่งศักดิ์นะจ๊ะ หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่ ที่คอยตามมา ควบคุมไม่อยู่รู้เลยว่าตัวสั่นแค่เจอไม่นานถูกใจฉันเหลือเกิน เจอกันแล้วอย่าผ่านเลยได้ไหม ถ้าเสียเธอไปก็คงชอกช้ำ yeah ฉันต้อง ให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกันให้เธอรู้ตัวมีคนคนอย่างฉัน แอบรอคอยเธอตรงนี้ รอเธออยู่ตรงนี้ฉันนี่ไง ต้องทำเช่นไร ให้เธอหันมา ให้เธอรู้ว่ามีคนเขาสนใจ เจอกันแล้วอย่าผ่านเลยได้ไหมถ้าเสียเธอไปก็คงชอกช้ำ yeah ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว ให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกันให้เธอรู้ตัวมีคนคนอย่างฉัน แอบรอคอยเธอตรงนี้ ว่าเธออยู่ตรงนี้ฉันนี่ไง โซโล่ เจอกันแล้วอย่าผ่านเลยได้ไหม ถ้าเสียเธอไปก็คงชอกช้ำ เย้ ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว ให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกันให้เธอรู้ตัวมีคนคนอย่างฉันแอบรอคอยเธอตรงนี้ รอเธออยู่ตรงนี้ฉันนี่ไง ฉันนี่ไง
มากครับขอเสียงตบมืออีกครั้งครั
เยอะจริง
บ ขอสวัสดีพี่ๆวง Shade อย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สมนะฮะพี่ยาสวัสดีครับพี่ๆ
ๆสวัสดีค่ะ มารวมตัวกันอยู่ตรงกลางไหมคะ
ทุกคนด้วยนะครับเชิญพี่ตรงกลางหน่อยครับ
เดี๋ยวค่อยตั้งเสียง
เออครับ พูดถึง feedback ของไอ้ feedback ของเพลงหน่อย
ใช่ feedback จะ
ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเพลงนี้ครับอย่ามาเยอะ
เอ่อก็
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้นะครับก็จะมีเพื่อนๆหรือว่าเอ่อพี่น้องจะพูดถึง
ครับ
เอ็ม วี ครับ
ครับ
แล้วก็จะพูดถึงเอ่อนางเอกของเรานะฮะ
ครับ
นะครับก็ไม่ไม่ค่อยพูดถึงวงอะไร
ครับ
ครับก็แบบเฮ้ยโอ้โหหามาจากไหนนี่อะไรเงี้ยครับ
ครับ เห็นว่ากันนี้นะครับ ทีมงานผมก็ให้ผมมาถามเหมือนกันครั่บ
ใช
อ๋อครับ
มีหลายคนสงสัยค่ะว่าว่านางเอก
ว่า ครับ
เอ็ม วี เนี่ยเขาเป็นผู้หญิงจริงๆหรือเปล่า
เออ
อ๋อมีข้อสงสัยนี้
ใช่ มีข้อสงสัยนี้เพราะ
ครับ
คิดคิดอยู่เหมือนกัน
เขาสวยมาก
จริงๆเป็นเป็นผมแต่งแต่งหน้าแต่งตัว ผมผมว่าอีกที
ทำได้ดีขนาดนั้นเลย
ครับ
ครับ
เพิ่ง premiere เอ็ม วี ไปเมื่อวานด้วย
เมื่อวาน
ใช่ครับ
feedback เป็นไงบ้างครับ
ก็ feedback ดีนะ
ครับ
แล้วก็ คนเพิ่งปล่อยไปวันเดียวก็คนดูเยอะขนาดนี้แล้วก็ น่าตกใจ
ครับ
ว่าจะชอบ น้องพลอยนางเอกของเราขนาดนี้
ครับ
<laughs> แต่ยืนยันนะครับเขาเป็นผู้หญิงจริงๆ
อ๋
ครับอ่
อ่า
อ แล้วเนื้อหาของเพลงนี้นี่คือพูดถึงอะไรอะคะ
า ครับ
เนื้อหาเพลงนี้ก็คือ พูดถึงความรักระหว่างแบบ เหมือนแฟนกันอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
เกินพอดีไป
ครับ
ในเรื่องของความหึงหวงเอ่อ ความเขาเรียกรักจนเยอะเกินไปจนไม่มีช่องว่างให้ให้แก่กันเลยอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็อาจจะทำให้เราทะเลาะกันได้
เออ
เราก็เลยบอกว่าเหมือน หยอกหยอกหยิกหยิกหน่อยว่าเฮ้ยอย่ามาเยอะนะ
เยี่ยมมากคือไม่ได้ทะเลาะกันหรอกแต่แค่แบบพูดให้ฟัง
เอาแค่พอดีพอดีแต่ว่าเล่าเล่าในแบบสนุกสนานไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไร
เอาแค่พอดี ครับได้ยินว่าเพลงนี้พี่ยักษ์เป็นคนแต่งเองด้วย
ใช่ครับ
แรงบันดาลใจมาจากชีวิตตัวเองหรือเปล่าครับ
มันก็ส่วนหนึ่ง <laughs> คือคือเราเราเคยเจอแบบนี้เราไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเจออยู่ทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยเราเคยเจอแบบนี้มาก่อนแล้วก็แต่หลักๆคือมาจากรุ่นพี่เราที่แล้วก็เพื่อนๆเราที่เราเห็นอยู่ตลอดเวลาว่าแบบ
ครับ ครับพี่ อ๋อ
เฮ้ยไปไม่ได้จริงเหรอเฮ้ยโหไม่ได้ว่ะยักษ์วีซ่าไม่ผ่านว่ะ <laughs> อะไรเงี้ยเข้าใจไหมแล้วเราแบบ
วีซ่าไม่ผ่านชอบคำนี้
ทำไมถึงไม่ได้แค่เนี้ยอะไรเงี้ยคือแบบจะชวนไปดูฟุตบอลอย่างเงี้ย
ครับ
เออเออไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแหละเออไม่เป็นไร
แล้วเราได้ยินว่าวันนี้วันนี้เป็นการเล่นสดเพลงอย่ามาเยอะครั้งแรกด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ขอพิซซ่าไม่ได้
เป็นไงครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นครับ อันนี้ยอมรับเลย
ครับ
เพราะว่าถือคือจริงๆแล้วพวกเราก็ไม่ไม่ได้มีโอกาสโชว์เท่าไหร่ก็เป็นวงงานน้อยครับ
ครับ
โอ้
<laughs>
บ้าแต่ว่าฝีมือโปรกันขนาดน้
โอ
ี้
เอ็ม วี เนื้อหาเป็นยังไงบ้างครับ
เป็น เอ็ม วี ที่ พูดง่ายๆว่าแทบไม่จำเป็นจะต้องมีเนื้อหาเลย
ครับ
เพราะเป็นการแบบว่าตามติดชีวิตน้องพลอยของเรานี่เอง
อ่าครับ
อ๋อ
ว่าเขาจะทำอะไรเขาจะไปไหน
ครับ
เขาจุดจบเขาจะเป็นอย่างไร
อ่
ครับ
เขาจะแสดงอะไรให้เราเห็น
า ค่ะ
อ่า
หมายถึงแบบว่าในนั้นก็จะเป็นแบบการ เหมือนแบบว่า คำพูดที่เราพูดในเพลงนี้เขาก็จะยกขึ้นมาเหมือนไลลิกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
อืม
แต่ก็เป็นการตามติดชีวิตน้องเขา
ใครเป็นผู้กำกับ เอ็ม วี คะ
เอ่อผู้กำกับนะครับคือ
ทำไม
เครียดขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ฮะ ฝ้าขึ้นดูดิ ผู้กำกับเอ่อจะบอกว่าเป็นคุณหนึ่ง คุณหนึ่ง
เป็นหนึ่งครับ เป็น
แห่ง duckbar แล้วก็ผู้อำนวยการสร้างเป็นพี่อั๋นประพัฒน์
อ่าจากบาร์ด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ครับเมื่อืวานก็ถามกันอยู่ว่าสรุปจะรับไหมว่าเป็นผู้กำกับ
อ ม
ครับ
เขาจะชอบเขินอายอะครับ
อ๋อ
เป็นแบบเป็นเหมือนเหมือนเป็นเกย์
ถ่อมตนนิดนึง
มีอะไรพูดถึงเขาไหมครับ
ก็บอกว่า
ก็ อย่างอย่างอย่างคุณหนึ่งก็ก็คือดูแลกำกับอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนพี่อั๋นคือจริงๆแล้วพี่อั๋นก็เป็นหัวหน้าหัวหน้านักบาร์หัวหน้าพวกเรานะครับพี่อั๋น
อ่า ครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะคอยกำกับน้องพลอยอย่างเดียวครับ
อ๋อ
ครับก็จะแบบเข้าไปแบบเออพลอยเดี๋ยว
ส่วนศิลปินจะยังไงไม่เป็นไร
ครับ
พลอยเต้นอย่างนี้นะอะไร
อย่างเงี้ย
ครับ
อย่างเงี้ยครับเขาจะเป็น
พี่อ่านเขางานละเอียดนะครับ
ใช่ครับเขาจะเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดแหละครับ
ครับ
แล้วมาพูดถึงเรื่องนี้บ้างดีกว่าเรื่องเสื้อผ้าโดดเด่นมากใครเป็นคนคิดคะเสื้อผ้า
ครับ
colorful มากเลย
ก็ก็ต้องเป็นคุณหนึ่งเนาะ
อ่าใช่ครับ
คุณหนึ่งเป็นคนแบบว่าเป็นคนคิดว่าแบบว่าถ้าเกิดจะเปรี้ยวก็เปรี้ยวให้สุดกันไปเลยแต่งตัวกันให้สนุกสนานกันไปเลยแล้วก็เป็นลักษณะนี้ชุดนอนสุ่มอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ครับ
อ๋อนอนแบบนี้อยู่แล้ว
ปกติ
ปกติก็แค่ตื่นมาแล้วก็ใส่สูทออกไปทำงาน
โอ
โอ
เลย
้
้
ใช่
ครับ เมื่อกี้เห็นพี่ยักษ์บ่นเรื่องกางเกง
อย่าไปว่าเขาเลย
อ่ะ พี่เต้อย่าฆ่าเขาสิ
เขาก็ทำเต็มที่แล้ว
ครับครับ
นัดวัดตัวเป็นวัน
อ่ะ
แขนก็ไม่ถึง ขาก็ไม่ถึง
พี่
มันเป็น
ไม่
อ้วนขึ้น
สไตล์หรือเปล่า
เป็นไร
หรือเปล่าวันวัดกับ
เดี๋ยวนี้เขาฮิตเขาฮิตแบบเต๋อๆกัน
เออ
นี่ไงเป็นเขาคือเขาฮิตกัน
เป็นสไตล์
ใช่เขาฮิตกันตอนนี้
ฮิตตอนไหน
แล้วอย่างนี้วัดไหมครับทำไมขาลอยเยอะมาก
วัดวัดทั้งตัว
เออ
วัดหมด นี่วัดเหมือนกัน
ครับ
อันนี้อันนี้
จริงๆนี่จะเป็นขายาวนะตอนแรก
พี่ใส่ถุงเท้าแดงยาวมากเลยนะครับ
ครับ ไม่ใช่เป็นปาน
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งมีคนเล่นมุกปานคนแรก
พี่คนแรก
คนแรกเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ใส่ถุงเท้าแดงยาวมากเลย เออได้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 จริงได้ได้ได้
ผมคิดว่าเป็นสไตล์เป็นสไตล์ของพี่หนึ่งเขาครับ
ได้ได้ได้ อ่ะมาต่อเรื่องเพลง
ครับต่อคุยเรื่องเราดีกว่าคืออย่างที่ทุกคนรู้จักพี่ยักษ์ก็คือพี่ยักษ์จะเป็นคนที่ควบคุมจังหวะคือเป็นมือกลองขอโทษครับพี่ครับแล้ววันนี้ออกมาร้องเองรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับผม ก็มันมันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งในชีวิตที่แบบ คือเราอยากสนุกอะ
ครับ
แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเออการร้องเพลงก็ค่อนข้างยาก
ครับ
ยากในการ ควบคุมเสียงควบคุมอารมณ์ต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่เราก็ เราก็ค่อนข้างจะฝึกเยอะ
แตกต่างกับการ
ตีกลอง
ตีกลองไหมฮะ
รู้สึกถนัดอะไรมากกว่ากันคะ
ถนัดเหรอ เราว่าเราว่าเราตีกลองเก่งกว่าร้องเพลงนะ
แล้วซิงเกิลหน้าพี่สุ่มจะมาร้องเพลงไหมครับ
เราบอกหลายทีแล้ว
ว่า
ว่าสุ่มร้องบ้างสุ่มร้องบ้าง อะไรเงี้ยสุ่มถนัดถนัดแบบพวกแบบพวก
แต่
music play โอ้ อะไรเงี้ย เขาชอบเล่นใหญ่
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องดูต่อไปครับคือจริงๆเคยลองแล้วแล้วไม่ผ่านคือเพื่อนในวงบอกเออเอออย่าพึ่งเลยเอาไว้ก่อน
ไว้ก่อน
เขาคิดเองเราบอกโอเคนะเขาเคยลองแล้วใช้ได้
อื
เออ
ลองดีลองดี
ม
อ่ะซิงเกิลซิงเกิลนี้หย่ำมาเยอะ ครับซิงเกิลต่อไปจะเป็นหย่ำอะไรได้ป่ะฮะ
ย
ไม่แน่นะเราเรากำลังจะดูว่า คือคือเอกลักษณ์ของ Shade คือเราจะเอาเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน
ำค่ะ
มาพูดในให้ให้เป็นแก๊ก
อ่า ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรคือมาพูดให้สนุกกันอะไรเงี้ย
อืม
เรื่องต่อไปก็กำลังหาแบบแรงบันดาลใจอยู่ว่าจะดูจากใครดี
ครับ
เป็นเรื่องของใครดีเรื่องรอบตัวหรือว่าเรื่องตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อื
อ๋อก็คือวง
ม
Shade นี่คือเน้นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัว
อยู่ใกล้ตัว
ใช่ครับ
เอามาแต่งให้เป็นความสนุกสนาน
เอามาหยิกกัดกันสนุกสนุก
อา
วันหลังคิด่เรื่องไม่ออกก็ติดต่อเขาได้นะคะเขาเรื่อง
เรื่องเยอะใช่ไหมฮะ
มีเรื่องเยอะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังเรารู้ช่วงนี้หน้าค้ำๆนะตอนนี้เราแบบขอค่าครูก่อนเดี๋ยวดูให้
ครับ อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้จะต้องมีเพลง cover live กับเราอีกสองเพลง
อีกสองเพลง
ครับ
มีเพลงอะไรบ้างครับพี่ยาครับ
เพลงต่อไปเป็นเพลงของพี่ๆนูโว
ค่ะ
อืม
ซึ่งแบบว่า เราเราเขาเรียกว่าเราเคารพและเรารักวงนี้มาก
ครับ
เป็นเป็นอีกวงหนึ่งที่สร้างความบันเทิงสร้างแบบว่ารอยยิ้มให้เรามาตลอด
ครับพี่
อย่างเพลงเพลงเขาจะสนุกสนาน
ค่ะ
ครับ
ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับแล้วก็
อีกเพลง
นำเพลง
รอพี่ก่อน
ทุย ของพี่พี่นูโวสิ
เออ
เพลงสุดๆไปเลยครับของพี่พี่นูโวมา
สุดๆไปเลย มาร้อง
ร้องให้ฟัง
มา cover
ชีวิตเราต้องสุดๆเหมือนที่เราสุดๆกัน
ครับแล้วเพลงต่อไปครับเพลง
ค่ะ
เพลงต่อไปเป็นซิงเกิลแรกของเราที่ชื่อว่ารอพี่ก่อนครับ
นี้ รอพี่ก่อน
อืม
รอพี่ก่อนก็เป็นซิงเกิลที่ทำให้เรารู้จักกันในนามของ Shade
อ่าพร้อมจะฟังหรือยังครับ
ครับผม
พร้อมแล้ว
ก่อนไปฟังให้พี่ฝากผลงานหน่อยดีกว่าครับ
ครับผม
ใช่ค่ะแต่ในระหว่างนี้ให้พี่ๆนักดนตรีคนอื่นเนี่ยได้ไปเตรียมเครื่องกันก่อน
อ่าเชิญพี่ตุ่ม
ครับ
เชิญครับพี่ยักษ์เชิญที่กองครับ
ให้พี่ยักษ์พี่ยักษ์ไม่ต้องเอ้ยไม่เขาร้องเขาร้องเขาร้อง
อ๋อเหรอฮะ
แหมเล่นทางเคลิ้มเก่งด้วย
ให้พี่ยักษ์เนี่ยฝากผลงาน
ตั้ม
ให้พี่ยักษ์ฝากผลงานหน่อยค่ะ
พี่ยักษ์ฝากผลงานหน่อยครับ
ฝากแล้วกันนะครับตอนนี้ ล่าสุดเลยคือมิวสิกวิดีโอเพลง อย่ามาเยอะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งได้น้องพลอยมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้สวยงามเซ็กซี่ดูดีเป็นกันเองมากนะครับตอนนี้ก็เพิ่งเปิดตัวกันไปนะครับ
อืม
ค่ะ
ให้ตื่นเต้นกันแล้ว
ครับ
อืม
ก็ ต่อไปก็เราก็อย่างที่เจ้าภาพเข้าใจผิดว่าเราไม่รับงานไม่ใช่นะฮะเรารับนะครับ
ครับรับนะฮะรับ
เรารับนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ
ครับ
ราคาเป็นกันเองมากนะฮะติดต่อได้โดยตรงนะครับ
ครับ ครับ
นะครับ
ครับผม
อีเวนต์อะไรรับหมดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่า
รับหมด งานอะไรเข้าหมด
เข้าเข้าหมดครับ
ได้หมด
ครับผมแล้วก็
ได้หมด อ๋อ
มีช่องทางการติดต่อไหมคะ
รอ มีช่องทางการติดต่อนะครับเอาช่องทางการติดต่อ เอาเอาเบอร์โทรศัพท์เลยเหรอ
เบอร์ฝ่ายขายเลยแล้วกันนะครับ
ไม่แบบอย่างเช่น
โทรติดต่อมาทางติดต่อมาทาง duckbar ได้
ได้แล้วก็
ดักบ
หาได
พวก
้
าร์
Facebook Instagram อะไรอย่างงี้มีไหมคะ
Facebook Instagram นะครับ search คำว่า Shade ไทยนะครับ S H A D E นะครับ
อ๋อสำเนียงดี มาก
T H A I นะครับติด
ครับ
ค่ะ
กันนะครับได้ทุกทางนะครับทั้ง Instagram Facebook นะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับรหัสดาวน์โหลดนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งแปดแปดแปดแล้วกดโทรออกนะครับคุณจะได้เพลงที่เพลิดเพลินของวงเรานะครับ
นะ
ครับผมใน เค เค Box มีไหมครับ
เค เค Box มีครับพี่ตุ่ม
อะไรนะ
เค เค Box ฮะ
อ๋อ เค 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 Box นะครับมีนะฮะก็สามารถ search เข้าไปได้เลยนะครับ
ครับพี่ตุ่ม
ทาง
ครับ ไปนะ
แล้วยังไง
ก็ก็ต้องโหลดแอปพลิเคชันมาก่อน
แอปพลิเคชันอ่า
คือตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากนะครับก็ลองดูครับ
ครับ อ่ะนี่ก็มีทุกช่องทางนะฮะแต่ว่าที่โดดดาวน์โหลดกันได้แน่ๆเลยก็คือดอกจันหนึ่งสองสาม
หนึ่งแปดแปดแปด
หนึ่งแปดแปดแปด
โอเคพร้อมที่จะพบกับความสนุกต่อหรือยังครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว โอเคพบกันทีกับวง Shade ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เสียงมา อยากจะขับรถต้องหัดต้องขับรถยอม ทุ่มเทรถรา อยากจะขี่ม้าต้องหัดต้องขี่ม้ายอมทุ่มเทให้มาไป
ไม่มีบ่น
ไม่ทำเป็นคนงองแง
ไม่มีแต่
ไม่มัวแต่นั่งทำสงสัย
ไม่มีเบรก
ใส่เกียร์เดินหน้าลุยมันเข้าไปถ้าหากต้องการได้สิ่งไหนลุยไปไม่ต้องเยอะ สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่
ไปเลย
เข้มไปเลยจะเอาอยู่
ไปเลย
เคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทก็ไว้ให้สุดๆ หากว่าอยากรักถ้าอยากจะถูกรักมัวแต่ยึกแต่ยักคงไม่ทัน หากอยากอยู่กับฉันถ้าอยากอยู่กับฉันคงต้องทุ่มเทมันทั้งใจ
ไม่ลังเล
ทุ่มเทมาทั้งใจสุดๆถ้าหยุดคงไม่ไปถึงไหน
ไม่มีหยุด ไม่ต้องกลัว
จะมัวมาให้ค่าอยู่ได้ไง ถ้าหากมีใจเก็บไว้เทไปไม่ต้องยั้ง
ไปเลย
เสียเวลาทำไมอยู่
ไปเลย
เข้มไปเลยถ้าเอาอยู่
ไปเลย
เคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ รักใครก็รักให้สุดๆเล็กมาก ไม่ลังเลต้องเทมาทั้งใจสุดๆถ้าหยุดคงไม่ไปถึงไหน
ไม่มีหยุด ไม่ต้องกลัว
จะมัวมาให้ค่าอยู่ได้ไงถ้าหากมีใจเก็บไว้เทไปไม่ต้องยั้งเออ
ไปเลย
เสียเวลาทำไมอยู่
ไปเลย
เข้มไปเลยจะเอาอยู่
ไปเลย
เคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ เออ
ไปเลย
เสียเวลาทำไมอยู่
ไปเลย
เข้มไปเลยจะเอาอยู่
ไปเลย
เคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ รักใครก็รักไปรักใครก็รักไปรักให้สุดๆ เพลงสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ เพลงนี้เรารู้นะว่าร้องได้ เก็บใจเอาไว้รอดีๆอีกปีสองปีพี่ก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็หวย ถ้าหากไม่สวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนเขิน มันคงไม่เกินกำลังเออแต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม อ้อ แล้วรักกันต่อไป เออ รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อน ให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์ ขนาดเสื้อยังต้องผ่อน บางคืนต้องนอนบนฟุตบาท ประหยัดให้เธอเพียงเท่านั้น สักวันต้องรวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนคืน มันคงไม่เกินกำลังอ่ะแต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม อ่ะ และรักกันต่อไป เย้ รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้เอาไป ให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรคอยว่ากันอีกที ตอนนี้เล้งต้องโซโล่เสียงให้พี่เล้งนะครับเสียงเร็ว เสียงให้พี่ตุ่มด้วยครับ เสียงดังๆให้เมียว ขอเสียงให้เชดด้วย รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อน ให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที รอพี่ก่อนได้ไหมนะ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 ละจะรีบหาเงินไปให้ใช้ เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์ ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนจ้ะ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm Z ที่ช่อง สิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หรือรับชมผ่านสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง เจ็ดสิบหก และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า gmm Channel ทั้งในระบบ iOS และ Android gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี